สวัสดีค่ะ เจเจ yonghimhoo นะคะ สวัสดีตัวแทนทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เจเจจะมาบอกวิธีใช้ของอตัวแต้ม นะ ที่ทุกคนถามมาเยอะมากเลยว่า อ้าว แล้วถ้าใช้ yonghimhoo มันต้องใช้เวลานานกว่าที่แบบผมเราจะดำอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีหงอกนะ ก็ มีอะไรบ้าง เราก็เลยทำสมุนไพรที่มีเนื้อสมุนไพรเข้มข้นหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวแต้มใช้ยังไงนะคะ ก็อันนี้แกะสดๆเลย เมื่อกี้เผลอแกะก่อน นะ อ่ะ แกะออกมาละ นี่คือตัวแต้มนะคะ กระปุกจะเล็กประมาณนี้ พกพาง่ายนะ คิดซะว่าเหมือนพี่ๆน้องๆใช้กันแบบเหมือนยาหม่องนะ เปิดออกมานะคะ โอเค ข้างในก็จะมีฝารองอีกชั้นหนึ่งนะ กันเลอะนะคะ ออกมาแล้วก็จะเป็นเนื้อ นะ สมุนไพร ดมดูก็ได้นะคะ หอมมากนะ เนื้อสมุนไพรสีดำละเอียดมากละเอียดมาก ดูดูเลยนะ เดี๋ยวให้ดูที่กล้อง นะคะ โอเค ละเอียดนะคะ อันนี้ใช้มือนะคะ สัมผัสนะ มันถามว่ามันเลอะไหม <laughs> มันก็เลอะนิดนึงนะ เพราะมันดำนะ มันดำ แต่ว่าคราวนี้ความดำของมันเนี่ย มันเนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อสมุนไพร อาจจะเจเทสแบบนี้นะ ติดติดมือไหมนะ เทสแบบนี้ เวลาเราถูนะ อย่าอย่าให้มันทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแห้งมา มันยังไงมันก็ติดอยู่ละนะ แล้วถูปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่มีอ่า ไม่มีคราบติดนะ ที่มันดำนะคะ เพราะนั้นเวลาใช้คือไงคะ สมมติว่าโคนเราเนี่ย โคนผม สมมติทิ้งไว้สักระยะหนึ่งขาว แต่เจเจไม่มีนะ หงอกใช้มานานแล้วนะคะ ก็ถูถูบริเวณโคนนะคะ ป้ายไปบริเวณโคน มันก็จะเขาก็จะติดแล้วก็จะทำงาน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้ทุกพื้นที่เลย ขวดเล็กนิดเดียวใช้ได้นานมาก โดยเฉพาะหลายๆท่านมีปัญหาเรื่องอะไร มีปัญหาเรื่องหงอกตรงเนี้ย นะ ก็แตะนะคะ แล้วก็ถูถูถูนะคะ ถูบริเวณนี้ อ่ะสังเกตดูใกล้ๆนะคะ เวลาเราถูไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ติดหนังศีรษะนะ พยายามให้มันติดบริเวณผมนะคะ โดยที่เราถูก็สามารถแต้มแล้วก็ปัดได้ทุกพื้นที่เลย นะคะ ก็อันนี้ออกมาเพื่อแก้ปัญหา นะคะ เวลาที่กว่าเราจะใช้ yonghimhoo แล้ว มันจะเห็นผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ